มีอะไรมาแนะนำเล็กๆน้อยๆนะคะ อันนี้มันจะเป็น เขาเรียกว่าสแตนเลส สแตนเลสแบบบางนะคะ เขาจะใช้แม่พิมพ์ตัด ตัดแล้วเอามาประกอบ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม แต่สำหรับตัวนี้มันสำหรับไว้แบ่งเค้ก แบ่งพิซซ่า แบ่งพาย แบ่งขนม แต่ทีนี้ด้วยความที่ว่าเขาใช้แม่แบบหรือว่าแบบตัด เขาก็จะไม่ได้เก็บรายละเอียด ถ้าเราไม่ระวังเราก็จะโดนบาดนี่ค่ะ พอเขาตัดมาแล้วเขาไม่เก็บรายละเอียดตรงนี้ค่ะ มันจะคมทั้งสองข้างเลย เขาใช้เครื่องตัดอะนะคะ ทีนี้พอเราเอามาใช้ปุ๊บเนี่ย พอเราลูดปุ๊บเนี่ย มันก็จะบาดมือเราได้เลยค่ะ ค่ะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ ก็ไม่ว่าเราจะซื้ออะไรมาในลักษณะของแบบเนี้ย แบบเป็นแผ่น เป็นสแตนเลส เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ เราจะใช้กระดาษทรายค่ะ กระดาษทรายเบอร์ละเอียดหน่อย ไม่ต้องละเอียดที่สุด แล้วก็ไม่ต้องหยาบที่สุด เราก็จะใช้นี่ค่ะ จะเห็นไหมคะ มันจะได้ยินเลยว่ามันหยาบ ถ้ามันเรียบเนี่ย มันจะไม่ดังแบบนี้ เราก็จะใช้ตรงนี้ค่ะ รูดแบบนี้เลย ลบคมสองข้าง ค่อยๆทำไปนะคะ ปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ ทุกอันเลยนะคะ เมื่อคืนทำไปทีละ เดี๋ยวนี้ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเราน่าจะบอกกล่าวนิดนึงสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ใส่ใจ เนี่ยค่ะ จะคมทั้งสองด้านเลย เห็นไหมคะว่ามันคม มันก็จะบาดเข้าไปเลย ลบคมให้ทุกทั่วเลยนะคะ โอกาสที่จะบาดอะมี